โยสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์ BANK FIT เหมือนเดิมนะครับผมมีคนถามเข้ามาว่าพี่แบงค์ครับลดน้ำหนักอย่างพี่แบงค์เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างครับถึงลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลอะไรประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคนที่ถามเข้ามาแล้วก็คนที่เข้ามาดูช่อง BANK FIT ส่วนใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง BANK FIT ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับการออกกำลังกายของผมนะครับผมผมจะแบ่งเป็นภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะออกกำลังกายอยู่ห้าวันนะครับผมก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับผมแล้วก็พักเสาร์อาทิตย์นะครับตารางการออกกำลังกายของผมวันที่หนึ่งวันจันทร์เนี่ยผมก็จะออกกำลังกายแบบ cardio นะครับผม cardio ประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงประมาณนี้ได้นะแต่ขั้นต่ำประมาณ สามสิบ นาทีกำลังดีนะครับตอนเย็นผมก็จะออกกำลังกายประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับผมโดยการ weight training นะครับผมแล้วก็การออกกำลังกาย weight training ของผมก็เน้นแบบ full body นะครับ full body ก็คือแบบทุกส่วนของร่างกายนะครับผมเอาเท่าที่ได้แล้วกันสำหรับมือใหม่เรา cardio แล้วก็บวกกับ weight training เข้าไปเพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อเพื่อในการเผาผลาญไขมันได้เร็วขึ้นนะครับผมถือว่าเร็วขึ้นมากจริงๆเลยนะครับถ้าใครสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยแล้วก็ cardio ไปด้วยนี่คือน้ำหนักจะลดอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมทำมานะผมส่วนวันอังคารผมก็จะเป็นวันพักวันพักของผมก็แบบเน้นแบบ cardio เบาๆนะครับผม cardio สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงถ้าแรงเหลือโดยประมาณนั้นนะครับผมถ้าเยอะกว่านี้ก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วจริงๆก็ประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่าถ้าใครไหวก็ยาวๆไปได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นวันพุธผมก็จะเล่นโปรแกรมเหมือนวันจันทร์เลยนะครับผมเพราะว่าวันจันทร์เล่น cardio แล้วก็ weight training พอมาเป็นวันอังคารก็จะเน้นพัก cardio เบาๆพอวันพุธก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนวันจันทร์วันพฤหัสก็จะพักนะครับผม cardio เบาๆส่วนวันศุกร์ก็จะเล่นเหมือนวันจันทร์เหมือนเดิมนะครับผมก็คือจันทร์พุธศุกร์นี่คือผมจะเล่นแบบนะครับผมก็คือเล่นแบบ cardio แล้วก็ weight training นะครับผมก็โปรแกรมการออกกำลังกายของผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะพักนะครับผมพักก็คือไม่ทำอะไรเลยก็หาเวลาว่างไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของการกินนะครับผมการกินก็ ผมจะทำอาหารกินเองนะครับผมจะเน้นแบบอาหาร clean clean ในที่นี้ไม่ใช่ว่าจืดจนแบบว่ามีไม่มีรสชาติอะไรเลยผมก็จะปรุงนะครับผมส่วนใหญ่ที่ผมจะเลี่ยงก็คือพวกน้ำมันนะครับผมน้ำมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวน้ำมันอะไรก็ได้แต่ไม่ไม่เอาเป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูอะไรอย่างนี้นะครับผมใส่แค่แบบนิดเดียวหรือว่าบางเมนูของผมจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับผมน้ำมันแล้วก็เลี่ยงพวกน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลนี้ผมจะแทบจะไม่ได้กินเลยกินก็คือหนึ่งช้อนชาเวลาปรุงแบบปรุงแบบน้อยมากแค่ให้มันมีรสชาติแค่นั้นพอนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่กินได้ก็ยิ่งดีนะผมถ้าไม่กินน้ำตาลได้ยิ่งดีมากๆเลยนะครับผมให้กินแบบพวก เป็นน้ำตาลในผลไม้แทนนะครับผมผลไม้ถึงจะมีน้ำตาลสูงแต่ก็ยังมีวิตามินอยู่ด้วยนะครับผมก็ไปกินพวกอย่างนี้แทนแต่ว่าน้ำตาลพวกอยู่ในเครื่องดื่มนะครับพวกเครื่องพวกเครื่องดื่มต่างๆนี้ส่วนใหญ่จะกินไม่ค่อยได้นะครับผมผมจะแนะนำให้กินพวกผลไม้หรือว่ากินพวกประมาณพวกผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับผมต่างๆแล้วก็ไปดูด้วยนะว่าผลไม้อันไหนน้ำตาลเยอะไม่เยอะแค่ไหนแต่ไม่ควรกินเยอะนะครับผมกินแค่แบบว่าเป็นแบบเหมือนกินข้าวเสร็จแล้วก็กินเป็น ของหวานปิดท้ายอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าใครจะทำเมนูของหวานคลีนกินเองก็ได้เหมือนกันนะครับผมผมมีเมนู ของหวานคลีนกินเองด้วยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนการออกกำลังกายของผมกับการกินก็จะมีแค่นี้เลยถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับผมภายในหกเดือนจะลดไปในประมาณ ยี่สิบกิโลเลยหรือว่าบางคนอาจจะเยอะมากกว่านั้นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความการปฏิบัติของตัวเราเองส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะมี วัน cheat ของผมก็คือสองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะครับผม cheat ก็คือกิน cheat cheat meal นะครับผมก็คือกินแค่มื้อเดียวกินแบบของผมก็จะไปกินหมูกระทะเลยก็คือกินมื้อเดียวเต็มที่ไปเลยแล้วก็ เว้นอีกสองอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยไปกินอีกทีนึงประมาณนี้ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับ ตัวผมโปรแกรมการออกกำลังกายของผมการลดหุ่นของผมก็จะประมาณนี้ถ้าทำได้นะผมภายในหก ห้า หกเดือนเนี่ยก็จะได้หุ่นอย่างผมเลยลดลงไปยี่สิบกิโลหรือว่าบางคนอาจจะลดมากกว่านั้นนะครับผมภายในหนึ่งอาทิตย์ผมจะหลุดมีหลุดแบบ มันต้องมีหลุดนะครับผมบางทีคนเรามันพยายามทำให้ดีที่สุดมันต้องมีหลุดของผมก็จะมาหลุดประมาณหนึ่งวันแล้วก็จะดึงกลับมาเต็มที่สองวันแล้วก็จะดึงกลับมาแต่ภายในระยะเวลาหกเดือนผมมีหลุดแค่ครั้งเดียวก็คือหนึ่งอาทิตย์แบบ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแค่นั้นแล้วผมก็พยายามดึงตัวเองกลับมาให้เข้ามาอยู่ในวงจรเดิมนะผมก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ขอบคุณมากๆนะผมสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาว่า สำหรับคนที่สนใจที่จะลดน้ำหนักนะผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง BANK FIT ไปด้วยนะครับผมก็จะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ดูพัฒนาการ การออกกำลังกายของผมโปรเจกต์ต่อไปก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมผมก็จะหาความรู้ดีๆมา ให้สำหรับทุกคนที่อยากจะ มีหุ่นดีไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปกินข้าวก่อนแล้วสำหรับการออกกำลังกายตอนเช้านี้ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ